โพสต์ ขณะออกรายการเรื่องใหญ่รายวันใช่ไหมอาจารย์ไปกินข้าวโชว์ที่ช่องวันเออเหรอแล้วอาจารย์กล้ากินนะอาจารย์นะ นี่ก็ อาจารย์ก็นะบ้าจี้ตามพิธีกรโดยมีการนำข้าวสิบปีมาหุงให้อาจารย์สมชัยร่วมชิมประสันละพร้อมกับข้อความระบุว่าทานไม่ได้ครับ <laughs> เอา ยังไม่ทันกินอาจารย์กินไปคำหนึ่งอาจารย์สมชัยเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะอาจารย์สมชัยโพสต์ว่ากินไม่ได้ครับทานไม่ได้ครับครม.ก็ทานไม่ได้สมาชิกสภาก็ทานไม่ได้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ก็ทานไม่ได้ทำไมล่ะ เห็น ดมและชิมข้าวข้ามทศวรรษแล้วยืนยันว่าทานไม่ได้ครับทำไมครับอาจารย์หนึ่งสภาพข้าวสารเหลืองมากสภาพข้าวสารเหลืองมากมีฝุ่นผงจากการกัดกินของมอด <laughs> มีตัวมอดปะปนปลายเมล็ดบางโอ้โหอาจารย์ละเอียดมากส่องเอากล้องส่องทางไกลส่องหรือเปล่าเนี่ยปลายเมล็ดบางเมล็ดมีสีเหลืองเข้มและสีน้ำตาลซึ่งนักวิชาการระบุว่าคือเชื้อราและอะเฟลาท็อกซิน โอ้โห ไอ้สีเหลืองนั่นนะนะ ไอ้สีเหลืองเหลืองนั่นที่เห็นเห็นนั่นที่พยายามขัดออกซาวน้ำสิบห้ารอบนั่น มันคือ เชื้อรา อัลฟาท็อกซิน มันคือเชื้อราและอัลฟาท็อกซิน ข้อที่สองคืออะไรคะอาจารย์ข้อที่สอง อาจารย์สมชัยบอกว่าน้ำที่ได้จาก การซาวรอบแรกสีขุ่นเหลือง อันนั้นคือมีมอด ลอยอยู่และกลิ่นสาบรุนแรง อาจารย์สมชัยกล่าวข้อที่สามเป็นไงอาจารย์อาจารย์สมชัยบอกข้อที่สาม ข้าวที่ชิม มาจากการซาวหกรอบลักษณะเปื่อยยุ่ย ขาดความเหนียวไม่หอมยังมีกลิ่นสาบอยู่ไม่เหมาะกับการจะเป็นที่ รับประทานได้ในชีวิตประจำวัน ข้อที่สี่ทราบจากผู้สื่อข่าวที่เข้าไป รับประทานตอนที่มีการจัดอีเวนต์ของรัฐมนตรีพาณิชย์ บอกว่าชุดที่หุงให้รัฐมนตรีกินและที่ผู้สื่อข่าวชิมนั้น ผ่านการซาวสิบห้ารอบโดยมีการผสมน้ำส้มสายชู ในน้ำเพื่อดับกลิ่น และทำให้ข้าวดูขาวขึ้น โอ้โห ย้อมแมวชัดๆเลยข้อที่ห้าสรุปคือไม่แนะนำให้คณะรัฐมนตรีทานนะครับ และไม่แนะนำให้สสและสวทานนะครับและไม่แนะนำให้ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์ทานด้วยยกเว้นไม่เชื่อก็ลองทานดู <laughs> ข้อที่หกถามว่าประชาชนทานได้ไหมนั่นเหรอครับคำตอบคือทาน หากไม่มีทางเลือก ไม่คิดเกาะ หากไม่มีทางเลือกไม่ติดเกาะไม่เกิดสถานการณ์ข้าวหมดโลกไม่มีข้าวให้ทานก็ทานได้ครับอันนี้อาจารย์พูดพูดเพราะมากแล้วเนี่ยแต่หากยังมีทางเลือกอยู่ในชีวิตก็อย่าเลือกทานเลยครับมันไม่อร่อยและยังอาจจะเป็นอันตรายที่ได้ด้วย ข้อที่เจ็ด อาจารย์สมชัยบอกว่าอยากเห็นกระทรวงอื่นอย่างเช่นกระทรวงเกษตรกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุดมศึกษา อาสาตัวเองออกมาทดสอบข้าวล็อตนี้และให้ความเห็นอย่างตรงไปตรงมาบ้าง อย่ามัวแต่เกรงใจกันเอง มืออาชีพไหมครับประเทศนี้ สมชัย ศรีสุทธิยากร กล่าว